สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เข้าครัวเหมือนเดิม อ่อมหมู อ่อมหมูเด้อพี่น้องมื้อนี้นะ เนี่ยเนี่ย เนี่ย อ่อมหมูอ่อมหมู หาเก้าอี้ตั้งก่อน หาเก้าอี้ตั้งก่อน อ่อมหมูเด้อพี่น้อง อ่อมหมู ปลาร้า ผงชูรส ใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้ว คั่วหมูได้พี่น้องอันนี้นะคั่วหมู อ่อมเอ้ย หม้อกระไดหม้อกระติงพ่อป้านอันนั้นเอารส มีได้เอเธอเบิ่งแต่ที่แรกเนาะหั่นหมูนะเนาะ นี่ คั่วหมูนี่นี่ แล้วก็รอผัก ผักเราก็มีนี่ไงผักชีลาวขาดขาดมีได้เด้อผักชีลาวนะพี่น้อง นี่ ผักชีลาวขาดมีได้ก็ผักอีตู่เนาะ รอให้หมูสุกเฮาก็จังมาเอามาเสิร์ฟเนาะ เริ่มสุกแล้วจ้าเริ่มสุกแล้วหอมแล้ว ยายเราอ่อนนะอ้อมนี่สิเสิร์ฟข้าวคั่วนำได้พี่น้องข้าวคั่วบ้านเฮาน่ะแม่ ข้าวคั่วนะหอม ข้าวคั่วนะเอาเสิร์ฟนี่มันสิหอมพี่น้อง อันนี้เราก็สิเอาเสิร์ฟผักผักอีตูก็ผักสีเนาะ โรยลงไป ก็ให้ผักสุกหน่อยนึง นี่ นี่มันก็เสร็จแล้วนี่นี่นี่ อ่อมหมูอ่อมหมูอ่อมหมู หมูติดมันจักหน่อยเนาะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบก็จะได้ทำคลิปต่อไปมีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย